ครับนี่ครับก็จะเป็น Elite Server นะครับ ครั้งที่ 57 นะครับ ของเซิร์ฟเกาหลีนะครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ครับบรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็เข้ามาร่วมนะครับ <laughs> เร็ว152ครับ เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ เป็นอันนี้ก็เป็น reclass นะครับเป็น assassin นะครับ ของที่แจกครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ ของที่แจกเขาแจกให้เลยนะครับ ธนูแล้วก็ชุดก็แจกให้ครับ ประดับก็หาใส่เองครับ ตามอัธยาศัยนะครับ ก็จะมีคนที่ตันแล้วครับ แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้วเขาไปเก็บเวล อันนี้คนที่275นะครับ เลเวล275ครับ แล้วก็ ครับก็จะคร่าวๆนะครับครับก็จะขายของประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู Illusion Pendant นะครับ ที่ ชุด110วิสา Mystic Set ก็จะให้ดูของที่เขาขายกันดีๆนะครับ ของที่ว่าดีๆ Dead Hunter Sword 1G ครับ คูณ 50.6G แพงหน่อยครับ ครับทิฟฟิงครับ โอ้บวก 20 นะครับ 2G นะครับทิฟฟิงเกวฟ 2G ก็ถือว่าถูกนะครับ ราคาถูกมากครับเนี่ย Mystic Charm เอวิก็ประมาณนี้นะครับในการเล่น Elite Server ธนูที่ฟิงบวก10 1.5G อันนี้ก็จะเป็น charm นะครับ Tear of เดี๋ยวนะดูกัน EXP Tier 3 ชั่วโมงครับโอ้คูณทั้ง Infinity คูณทั้ง EXP ครับ 30% ก็คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับ